นี่เดี๋ยววันนี้เราจะพามากินโจ๊กร้านอร่อยนะคะ แปลกกว่าร้านอื่น อร่อยกว่าร้านอื่นเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรพิเศษนะคะ นี่ อายี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ที่ร้านมีโจ๊กอะไรบ้างคะ
มีโจ๊กกบ
โจ๊กกบเหรอคะ
โจ๊กกบ
นี่
โจ๊กกบเป็นอย่างนี้ค่ะ
อันนี้กบเบตงหรือเปล่าหรือว่ากบอะไรคะ
เขาเบตงค่ะ
กบเขาเบตงตัวใหญ่ ๆ เลย นี่ เนื้อเด้งๆหวานๆ ถ้าใครเคยกินกบก็จะรู้นะว่ามันอร่อยกว่าไก่ยังไง แล้วก็ที่ร้านเนี่ยที่แปลกกว่าร้านอื่น มีอะไรบ้างคะยี
ก็มีโจ๊กทรงเครื่องจะใส่ไส้ทอด
เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ไส้ทอด
จะเป็นไส้ใหญ่
แสงแสงแสง อันนี้ไส้ใหญ่
ค่ะไส้ทอดค่ะ
ไส้ใหญ่ทอด อันนี้คาวไหมคะ บางคนถ้าไม่เคยกินคาว
ข้าวค่ะจะออกกรอบ
อ๋อ กรอบๆเนาะ
หอมกรอบค่ะ
โอเค เหมือนแคบหมู
หอมกรอบ
เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยจริง ๆ อยู่ตรงนี้นะคะ มากันได้ แล้วก็มีที่ร้านมีอะไรบ้างอายีมีหมูสับใช่ไหม
แล้วก็มีโจ๊กหมู โจ๊กหมูทรงเครื่องจะเป็นอย่างนี้
อันนี้มีหมูกรอบ
นี่เป็นโจ๊กหมูทรงเครื่อง
โจ๊กหมูทรงเครื่อง อันนี้ใส่อะไรบ้างคะในนั้นอุ้ยมีเห็ดด้วยเหรอ
จะมีเห็ดหอมมีปลาหมึกแห้ง
อ่า
แล้วก็จะโรยหน้าด้วยไส้ทอดค่ะ
โอ้โห กรุบๆเลย แล้วหมูกรอบใส่ด้วยไหมคะ หรือว่าหมูกรอบใส่ในก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บค่ะ
อ๋อก๋วยจั๊บ ถ้าคนอยากใส่ก็ใส่ได้
เพิ่มได้ค่ะ
แล้วก็อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นเห็ดหอมค่ะโจ๊กทรงเครื่อง
อุ้ยน่ากิน โจ๊กทรงเครื่อง
มีปลาหมึกค่ะ
โอ้ว้าว เห็ดหอมปลาหมึกใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะหมู
หมู
ค่ะ
โอ้ย น่ากินจังเลยก๋วยจั๊บนี่คือยังไงคะ
เป็นก๋วยจั๊บหมูกรอบแล้วก็จะมีหัวใจ
อ่าฮะ
มีไก่
โอเค
เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะ
นี่เมนูอยู่ตรงนี้นะคะ มากันได้เจ๊กิ้นเจ้าเก่าโจ๊กกบ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะยี
6:30ถึงจนสินค้าหมด
6:30ตอนเช้าทุกวัน
จ้า ค่ะ
โอ้ โอเค ยิ่งขอเข้าไปดูใกล้ๆตรงนี้นะ ขออนุญาตนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย หมูกรอบแล้วนี่อะไรคะยี
นี่เนื้อไก่ค่ะ
เนื้อไก่ แล้วก็นี่ก็
นี่เป็นหัวใจหมูค่ะ
หัวใจหมูแล้วก็นี่พิเศษสุดๆ
ไส้ทอดค่ะ
คือไส้ทอดนี่เองนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือก๋วยจั๊บ ที่ไส้ทอดนะคะ และนี่ก็เป็นหมูกรอบค่ะ น่าทานไหม ส่วนอันนี้เป็นก๋วยจั๊บนะคะ
หนูใส่ทุกอย่างไหม แสงมันย้อน
<laughs> ใช่
น้องจะปรุงเลยไหมคะ
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุง นี่ซื้อกลับบ้านเขาก็จะแยกน้ำให้นะคะ
อันนี้โจ๊กของป๋า
อันนี้โจ๊กของป๊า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 ใส่ทุกอย่างเหมือนกัน โอเคก๋วยจั๊บฝั่งนู้นเสร็จแล้ว ตอนนี้เอาปิ่นโตมาเองนะคะ
50
ที่บ้านใช้ปิ่นโตเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าป๊าป๊าใส่อะไรบ้าง ป๊าใส่ขิง
ต้นหอม
ต้นหอม
ผักชี
ผักชี
กระเทียมเจียวโรยหน้า
นี่
พริกไทยเหยาะหน่อย
ไส้ทอด ของเด็ดคือตรงนี้เลย
เรียบร้อยค่ะ
โอ้โห ดูหน้าตาสิครับ น่าทานขนาดไหนเอ้ย มากันได้นะคะ กลับบ้านไปกินกันจ้า นี่นะคะ กลับมาถึงที่บ้านแล้ว เดี๋ยวเราลองชิมดู มันเป็นอย่างนี้ แอบจิ๊กของป๊าป๊ามาชิม
มันคืออะไรก็ไม่บอกเขาอ่ะ มันคืออะไรไม่บอกเขา
บอกแล้ว บอกตั้งแต่ที่ร้านแล้ว อร่อยมาก เขาหมักหมูอร่อยเนาะป๊าป๊าเนาะ
ใช่
ไส้อร่อยมาก ไส้หมูกรอบมากยังไงก็ มากันได้นะคะ ที่เบตง ชื่อร้านอะไรนะป๊าป๊า กิน
กิน
ร้านกิน
กินโจ๊กกบ
กินโจ๊กกบนะคะ มากันได้มีโจ๊กกบด้วย แต่ของเพ่ยวันนี้สั่งโจ๊กไส้ทอดค่ะ มากันได้นะคะ บ๊ายบาย